สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ช่องโอเคอีสานนิว ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงเบรกนิวครับและแน่นอนครับช่วงสถานการณ์นี้ก็มีแต่ผู้คนนะครับพี่น้องประชาชนท่านผู้ชมนะครับก็พูดถึงเอ่ยถึงในเรื่องของการเปิดประเทศในช่วงวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นี้เป็นนโยบายของรัฐบาลครับ ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับรู้รับทราบร่วมกันนะครับโดยประกาศนะครับจากศูนย์ปฏิบัติการมาตรการการเดินทางเข้าออกประเทศและการดูแลคนไทยในต่างประเทศเรื่องการกำหนดรายชื่อประเทศและพื้นที่ต้นทางที่อนุญาตนะครับให้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรได้สำหรับบุคคลประเภท 13 นะครับถือตามคำสั่งของศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะครับที่ 17/2564 เรื่องแนวปฏิบัติตามข้อกำหนดออกตามความในมาตรา 9 ซึ่งก็กำหนดให้ศูนย์ปฏิบัติการการเดินทางเข้าออกประเทศและการดูแลคนไทยในต่างประเทศวงเล็บสปก.กต.อันนี้เป็นชื่อย่อนะครับอนุมัติประเทศและพื้นที่ที่อนุญาตให้สามารถเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรได้สำหรับบุคคลประเภท 13 ผู้ซึ่งได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรก็เพื่อประโยชน์ด้านเศรษฐกิจและต้องควบคู่กันกับความมั่นคงด้านสาธารณสุขตามแผนการเปิดประเทศของรัฐบาลตามหลักเกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุขและการเสนอของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ปลัดกระทรวงการต่างประเทศในฐานะหัวหน้าสปก.กต.จึงประกาศรายชื่อประเทศและพื้นที่ต้นทางสำหรับบุคคลประเภท 13 ที่ผู้เดินทางจากต่างประเทศและพื้นที่ที่จะประกาศนั้นได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรได้นะครับและเดี๋ยวผมจะประกาศให้นะครับว่าเป็นประเทศไหนบ้าง ประกาศลงในวันที่ 21 ตุลาคม 2564 สำหรับกลุ่มแรกนะครับที่อยู่ในประกาศที่จะให้เขาเดินทางเข้ามาสู่อาณาจักรไทยได้นะครับหรือประเทศไทยได้เนี่ยจะเป็นกลุ่มแรกที่มีความเสี่ยงต่ำมีทั้งหมด 46 ประเทศซึ่งจะต้องเป็นผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วเดินทางเข้ามาประเทศไทยโดยทางอากาศและมีหลักฐานปลอดภัยจากเชื้อโรคโควิดโดยนะครับต้องมีการตรวจจากต้นทางก็คือก่อนออกจากเขาจะเดินทางจากต่างประเทศหรือประเทศของเขาเนี่ยเขาจะต้องมีการตรวจก่อนแล้วก็มีใบรับรองมานะครับว่าปลอดจากเชื้อแต่พอมาถึงประเทศไทยก็ต้องมีการตรวจอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้การรับรองว่าปลอดเชื้อแน่นอนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับการที่เขาจะเดินทางมาประเทศไทยเขาก็ต้องมีมาตรการหรือว่าเขาก็ต้องเชื่อมั่นในมาตรการควบคุมสำหรับที่จะมาเที่ยวในประเทศไทยด้วยเช่นกันนะครับ ประเทศไหนบ้างครับ46ประเทศ ประกาศออกมาแล้วนะครับมีทั้งหมด46ประเทศลงวันที่21ตุลาคม2564ก็จะมีประเทศออสเตรเลียนะครับออสเตรียบาเรนเบลเยียมปูตานบรูไนบัลแกเรียมีกัมพูชาด้วยนะครับกัมพูชาแคนาดาชิลีจีนนะครับเนี่ยพี่จีนก็ได้มานะครับแล้วก็ไซปรัสสาธารณรัฐเช็กเดนมาร์กเอสโตเนียฟินแลนด์ฝรั่งเศสเยอรมันกรีซฮังการีไอซ์แลนด์ไอร์แลนด์อิสราเอลอิตาลีญี่ปุ่นลัตเวียลิทัวเนียมาเลเซียมอนตาเนเธอร์แลนด์นิวซีแลนด์นอร์เวย์โปแลนด์โปรตุเกสกาตาร์ซาอุดิอาระเบียสิงคโปร์สโลวีเนียสาธารณรัฐเกาหลีสเปนสวีเดนสวิตเซอร์แลนด์สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์สหราชอาณาจักรสหรัฐอเมริกาและฮ่องกง อันนี้ก็คือ46ประเทศซึ่งจะเข้ามาในประเทศไทยโดยไม่ต้องกักตัวนะครับแต่ก็ต้องมีมาตรการและความปลอดภัยตั้งแต่ต้นทางมาเอาละครับเรื่องการเปิดประเทศ นะครับเปิดประเทศในวันที่1พฤศจิกายน 2564 มีผลตั้งแต่วันที่1เลยนะครับ ท่านผู้ชมครับท่านเห็นด้วยหรือไม่นะครับ ถ้าเห็นด้วยอย่างไรท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นได้ในเพจช่องโอเคอีสานนิวได้ แล้วถ้าท่านไม่เห็นด้วย เพราะอะไรจะแก้แบบไหนท่านก็แสดงความคิดเห็นและแสดงแนวทางได้ในช่องของโอเคอีสานนิวขอความกรุณานะครับแสดงความคิดเห็นกันแบบสุภาพนะครับ เพื่อการไม่พลาดต่อข่าวสารต่างๆจากช่องโอเคอีสานนิวนะครับก็ท่านผู้ชมครับสามารถกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญครับกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้ครับก็มีเรื่องราวที่ประมาณนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับมีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจผมจะนำมาเรียนท่านผู้ชมให้ได้รับทราบต่อไป วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ